คราวนี้เราไปดูมุมของลูกค้า
ลูกค้า
นะว่าเขามีความพึงพอใจแค่ไหนอย่างไรกับการ ที่รัฐบาล ยื่นโครงการดีๆให้กับเขาเนี่ยนะฮะ
ทำให้เขาได้มีบ้าน
คนมีบ้านมีความสุขยังไงนะฮะ
นะคะ ค่ะ ไปที่คุณวันฤดีประมงนะคะ ซึ่งเป็นลูกค้าของธอสเธอทำงานอยู่ที่เทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์นะคะ เชิญค่ะ
ทราบข่าวได้อย่างไรคะ
ก็จากวิทยุอะค่ะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้มีบ้านเป็นของตัวเองไหมคะ
ก่อนหน้านี้ยังไม่มีค่ะ
ค่ะ แล้วพอทราบว่ามีโครงการบ้านล้านหลังนี้เริ่มต้น ยังไงบ้างคะ
ก็คือเราก็ดูเอกสารเอ่อว่าต้องการเอกสารอะไรบ้าง แล้วเราก็ไปติดต่อยื่นที่ธนาคารนะคะ
ค่ะ ที่ธนา
ไปไปลงทะเบียนไว้อะค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนสะดวกดีไหมคะอาคารสงเคราะห์
สะดวกค่ะ
ค่ะ
บริการดีมากค่ะ
ค่ะ เอ่อ บ้านที่ดูไว้นี่เป็นบ้านในราคาประมาณเท่าไรคะ
ก็คือว่าดูไว้นานเหมือนกันกว่าจะได้ราคาแค่ล้านเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ตรงนั้นก็เป็น เป็นเงื่อนไขของ ของธนาคารเนาะ
ใช่ใช่เพราะเราจะได้ดอกเบี้ยที่ถูกลงอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ เอ่อ ทำสัญญาผ่อนชำระกี่ปียังไง
สามสิบ ปีค่ะ
อ๋อ ค่ะ เอ่อ ผ่อนเดือนเท่าไรคะ
ผ่อนเดือนประมาณ สี่พัน บาทค่ะ
อืม อันนี้รวมดอกเบี้ย
รวมดอกเบี้ยค่ะ
ค่ะ มันมีดอกเบี้ยที่ คงที่ ในโครงการด้วยไหมคะ
มีค่ะ มีค่ะ ในช่วง สี่ ปีแรกดอกเบี้ยจะถูกมากอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ คิดว่าโครงการบ้านล้านหลังของรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
ให้ประโยชน์กับประชาชนยังไงบ้างคะ
ก็คือมีประโยชน์ดีมากนะคะ เพราะว่า อ่าช่วยให้คนที่มีรายได้น้อย หรือว่าคนที่กำลังจะสร้างครอบครัวเนี่ยค่ะอ่ามีโอกาสที่จะได้ซื้อบ้านเป็นของตัวเองอะค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเป็นกังวลในเรื่องของดอกเบี้ยเลย เพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ยถูกมาก แล้วเราก็จะผ่อนแบบสบายกระเป๋าเลยอะค่ะ
ค่ะ คิดว่าโครงการนี้ถ้าจะบอกต่อกับเพื่อนๆ ถ้าเกิดมีโครงการระยะสามนี่ คิดว่าดีไหมคะ
ดีค่ะ ดีค่ะ ก็ช่วยได้เยอะเลยอะค่ะ ก็อยากจะช่วยสนับสนุนนะคะที่ว่า อ่าช่วยคนที่มีรายได้น้อยนะคะ ที่เขาอยากจะมีบ้านแต่ว่าทุนทรัพย์ไม่เพียงพออย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะจัดโครงการในเฟสต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ ในราคาที่ ประมาณนี้ค่ะ ไม่เกินหนึ่งล้าน <laughs> ค่ะ ขอบคุณก็ขอบคุณรัฐบาลมากเลยนะคะ ที่ช่วยให้ ทุกๆคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยมีครอบครัวอ่ามีบ้านเป็นของตัวเองนะคะ
เสียงของคุณ
วันดี
วันดีประมง นะฮะท่านก็เป็นลูกค้าของ ธกส เอ่อธอส
ธนาคารอาคารสงเคราะห์
สาขา สาขาประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ค่ะ